สุขสันต์ชูเวียงสามีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสาวมาศเมกาแดนซ์ที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษขั้นรุนแรงยิ้มออกแล้วนะคะ หลังเผยกับ Nine Entertain ว่าตอนนี้ภรรยาอาการดีขึ้นมาก มีการตอบสนองมากขึ้น จนคุณหมอได้พิจารณาย้ายสาวมาศจากห้อง ICU ไปพักฟื้นต่อที่ห้องผู้ป่วยปกติได้แล้วล่ะค่ะ
ดีใจมากเลยฮะก็รู้สึกว่า ปาฏิหาริย์เริ่มจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว เมื่อเช้าที่คุณหมอ ทางด้านสมอง มาตรวจดู ก็บอกให้ลอง ชูนิ้วขึ้นนี้ถ้ารู้สึกก็ ที่สามารถชูนิ้วขึ้นมา2 นิ้ว คุณหมอเลยบอกแสดงว่าเขารู้สึกตัวแล้ว
ด้านคุณแม่ยังสวยกบสุวนันท์ก็เป็นปลื้มสุดๆ เพราะนอกจากจะอุ้มลูกสาววัยขวบ 10 เดือนน้องณดามารับรางวัล Parent of the Year 2013 หรือรางวัลครอบครัวต้นแบบแห่งปี ที่ได้มาติดต่อกันเป็นปีที่ 2 แล้ว ก็ยังโม้เอ้ย เผยให้ฟังว่าลูกสาวตัวน้อยมีแววการแสดงเหมือนคุณแม่แล้วล่ะค่ะ
นั่นแหละบีบน้ำตาได้ แต่ว่าน้ำตาไม่ไหลนะ <laughs> อยู่ดีๆก็เป็นเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจำอะไรมาจากไหน แต่ว่าเราก็จะเรียกว่าท่าบีบน้ำตา ถ้าเมื่อไหร่ที่จะบอกว่านาดาบีบน้ำตาให้แม่ดูแม่แม่แม่ทำเสียงว่าแม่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 อย่างเงี้ยเราก็ เออ เออเอาสิ
นายอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน เปิดแถลงผลการดำเนินงานประจำปี 2555 ระบุว่ามีกำไรสุทธิเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 12 พร้อมเตรียมปรับแผนการเปลี่ยนถ่ายระบบสัญญาณการออกอากาศโทรทัศน์จากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ และสร้างพันธมิตรเครือข่ายต่างๆให้เพิ่มมากขึ้น พร้อมพัฒนาสื่อใหม่ๆให้ทัดเทียมสื่อชั้นนำทั่วโลกค่ะ
การพัฒนาที่ อาณาระยะประเทศต่างๆ เขาใช้โทรทัศน์ดิจิตอลเนี่ย หรือโทรทัศน์เนี่ยเป็นตัวพัฒนาความรู้ของประชาชน